นี้เราเมื่อกี้ลอง หาหาหนาว แนะนำให้ ร้านนี้ค่ะ ผ้าดีมาก โอ้ my god สุดยอด Oh my ผ้าดีขนาดนี้นะ ไปซื้อในห้างลองไปซื้อตามในห้างนะห้าร้อยกว่าบาท อันนี้พูดจริง แนะนำให้จิ้มตะกร้านะคะ